6 กันยายน 2558 ในวันนี้ ก็เป็นวัน ที่จะมีการโหวต รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญในขั้นตอนของสปช.แน่นอนที่สุดนะครับข่าวสาร ทุกสำนักก็ว่าได้ ต่างไปในทิศทางเดียวกันก็คือคว่ำ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปในรายละเอียดนะครับในส่วนนี้ เมื่อวานนี้ครับ หลังจากที่ผมได้แสดงความคิดเห็นผ่านรายการมองไกล เมื่อออกจากรายการก็เห็นคำสัมภาษณ์ ของพันเอกวินไทยสุวารี โฆษกคสช.ได้ชี้แจงว่าคสช.ยังไม่อนุญาตให้กลุ่มนปช.จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อเรื่องร่างรัฐธรรมนูญว่าเนื่องจากคสช.จำเป็นจะต้องยึดแนวทางเดิมที่เคยขอความร่วมมือไว้ โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมใดที่อาจสุ่มเสี่ยงต่อการสร้างความสับสนหรือไปมีผลต่อแนวทางการเสริมสร้างความสามัคคีแล้วแนวทางรักษาความสงบเรียบร้อย หรืออาจไปกระทบ แนวทางการเดินตามโรดแมป ที่ผ่านมาเคยมีบางบุคคลขออนุญาตที่จะพูดคุยกับสื่อแต่เป็นไปในลักษณะในนามส่วนบุคคล ไม่ใช่ขอมาในลักษณะของกลุ่มการเมือง ระยะหลังพบว่าสมาชิกในกลุ่มนปช.หลายคนได้แสดงความคิดเห็นผ่านสื่อ ออกมากันโดยตลอดโดยเฉพาะในหลายครั้ง พบว่าในเนื้อหายังมีความพยายามที่จะสร้างวาทกรรมทางการเมือง ในลักษณะค่อนข้างให้ร้ายคสช.เพื่อชี้นำความรู้สึกในสังคมในเชิงที่เป็นลบต่อคสช.ในลักษณะที่มีข้อมูลข้อเท็จจริงไม่ครบถ้วน ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นข้อมูลสำคัญที่จะใช้ ในการประกอบการพิจารณา นอกจากนี้หนังสือที่นปช.ยื่นมายังไม่มีรายละเอียดใน เรื่องเนื้อหาเช่นผู้ใดเป็นคนพูดบ้าง จึงจำเป็น ที่ทางคสช.ต้อง ขอให้มีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้และที่ผ่านมาก็เปิดช่องทางรับฟังความคิดเห็นทุกภาคส่วนมาโดยตลอดในส่วนแกนนำนปช.เองก็ได้แสดง ความคิดเห็นผ่านช่องทางนี้มากพอสมควรแล้วซึ่งสื่อเองก็สามารถรับรู้รับทราบในทุกประเด็นไปพร้อมๆกันได้อยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นท่วงทำนองเนี่ยนะครับ ของพันเอกวินไทยสุวารี ซึ่งก็มีบุคลิกภาพเป็นคนที่เรียบร้อย ผมเองเนี่ยนะครับก็ได้มอบหมายกับ คุณธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์คุณสมหวังอัศราศรีคุณเกริกมนตรีคุณรังสีเสรีชัยนะครับได้เดินทางไปที่ กองบัญชาการฐานบกเมื่อวานนี้ เพื่อที่จะยืนยันว่าการจัด การแลกเปลี่ยนกับสื่อมวลชนไม่มีภาวะสุ่มเสี่ยงสร้างความสับสนหรือมีผลกระทบ ต่อความสามัคคีและรถแมพ ของคสช.โดยจะเป็นการแสดงความคิดเห็นต่อร่าง รัฐธรรมนูญด้วยหลักการบนพื้นฐานประโยชน์ของประเทศ และก็แจ้งไปว่าจะมีผู้ร่วมแลกเปลี่ยน4คนก็คือมีผมณัฐวุฒิท่านอาจารย์ธิดาและคุณวีรการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีความคาดหวังใดๆว่า จะได้รับการอนุญาต จากคสช.เช่นเดียวกับที่นายสุเทพ เทือกสุบรรณได้รับการอนุญาต ให้แถลงข่าวที่โรงแรมอินเตอร์คอนมาแล้วถึง2ครั้ง การพยายามให้เหตุผลใดๆก็ตามนั้น จริงอยู่ครับยังไม่มีการพูดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่าไม่ให้ แต่ในยะนี่นะครับ แม้ว่าจะมีการขอรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆนั้น ก็เป็นการพูดในลักษณะของการทอดเวลา เพราะถ้าอยู่ดีๆเนี่ยนะครับ บอกว่าไม่ให้ ก็ดูกระไรอยู่ แต่การทอดเวลาออกไปเพราะ อารมณ์ของสังคมนั้น ต่างคนต่างเห็นกันว่าคสช.เองก็เคยอธิบายความเนี่ยนะครับทุกครั้ง ว่าตัวเองเนี่ยนะครับเข้ามา ไม่ได้หวังอำนาจมายุติความตายตัวเองเป็นกลางเป็นกรรมการ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็พูดย้ำพูดซะ ว่าเป็นกลาง ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรนะครับไม่ใช่เนื้อหาสาระ แต่ผมเองก็ประเมินเนี่ยนะครับว่า เราเองดันไปยื่นวันที่ไม่เข้าแผน เพราะทันทีที่สุเทพเทือกสุบรรณออกมานั้น ผมเนี่ยนะครับ อยู่ในสนามที่มีการฟาดฟันทั้งในสภานอกสภา กันมาโดยตลอด อ้าปากก็เห็นกันเอาอย่างนั้น ว่าจะคิดอะไรกันต่อ ประเด็นที่จะมีการโหวตในอีกเนี่ยนะครับไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ ว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญในขั้นตอนสปช.นั้น เดิมกระแสเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าแป๊ะต้องการให้ผ่าน ไม่มีทางจะเป็นอื่นได้เลย แต่เมื่อเดินมาถึงระยะนี่นะครับ ที่จะต้องมีการตัดสินใจ อย่างที่ผมได้อธิบายความกันว่า ให้ดูปรากฏการณ์เนี่ยนะครับในวันที่5เพราะ จะมีการประเมินกันว่า ในการทำประชามติ จะผ่าน โดยความเห็นชอบของประชาชนหรือไม่ ก็จะนำมาสู่การตัดสินใจ ที่จะลงมติกันในวันนี้ ว่าถ้ารู้ว่าไม่ผ่านประชามติโดยประชาชนสปช.ก็จะต้องคว่ำเอง ถามว่านี่นะครับ ที่ออกมายั่ว คนชักใยอ้างว่า ล็อบบี้คว่ำร่างรัฐธรรมนูญ บางคนเนี่ยนะครับก็ออกมา โวยวายว่ามีการอ้าง ทั้งฝ่ายคว่ำกับฝ่ายไม่คว่ำ ท่านทำไปเถอะครับ แต่มีใครจะเชื่อไหมครับ ลำพังน้ำหน้าเนี่ยนะครับสปช.บางคน จะไปสามารถรวบรวมสมาชิก เกินครึ่ง ในการโหวตคว่ำร่างรัฐธรรมนูญได้ ถ้าแปะไม่เปิดทาง ใครจะเชื่ออย่างไรก็ตามแต่ครับ แต่ผมเชื่อว่าประชาชนเอง ก็พอจะคิดได้กันอยู่ ถ้าสปช.มาจากการเลือกตั้งสิครับ เราเองก็จะได้เห็นว่าเขาใช้เอกสิทธิ์ส่วนตัวกัน แต่นี่ในการอธิบายความนี่นะครับ ว่าเหตุที่ความ เพราะว่า ไม่สามารถทัดทานพลังของประชาชนได้ ในการทำประชามติ สิ่งที่นายสุเทพออกมาแถลงนั้นสิ่งที่ บางส่วนเนี่ยนะครับที่มีความต้องการคือพวกผมแถลงต่อทันที และก็จะได้เอาเหตุผลอันนี้เห็นไหมครับบรรยากาศก่อน 22 พฤษภาคมปี 57 ขัดแย้งกันอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้วจะฆ่ากันอีกแล้ว ให้ไปทำประชามติไม่ได้ แต่ผมนี่รู้ทัน อยู่กันมาถึงขนาดนี้ยังไม่รู้อีกครับ ใครจะโง่กันซ้ำกันซากล่ะครับว่าถ้ามาอีท่านี้นะครับก็คิดอะไรกันอยู่ เพราะฉะนั้นจึงไปขอวันนี้ในเวลาบ่ายสองหลังจากโหวตเสร็จ จึงไม่ให้ครับ เพราะว่าถ้าขอก่อนให้ แต่ไม่เข้าแผนเนี่ย แล้วมันเรื่องอะไรผมจะต้องไปเล่นตามแผนนะครับ แต่ว่าให้หรือไม่ให้นั้น ไม่ได้มีผลใดๆกับพวกผมนะครับ เพราะผมต้องการเนี่ยนะครับ คำตอบว่าไม่ ถามว่าทำไมครับจะได้เห็นกันนะครับ ว่าใครเป็นใคร และที่อธิบายว่าสุ่มเสี่ยงต่อการสร้างความสับสนนี่ไงครับ ไม่ต้องสุ่มเสี่ยงแล้วชัดเจนมาก หรือมีผลกระทบแนวทางการเสริมสร้างสามัคคี ในสังคมชาติบ้านเมืองมีความเห็นที่แตกต่างนี่เป็นเรื่องปกติ แต่ความเห็นที่แตกต่างนั้นมันจะแตกต่างกันในหมู่ประชาชนอย่างเดียวแหละครับ หมู่คสช.ไม่มีเรื่องไงความแตกต่าง มีกันทั้งนั้นแหละครับ อย่าว่าในหมู่คณะนะครับในบ้านแต่ละคนก็มีความเห็นแตกต่างเป็นปกติ ของมนุษย์ที่เกิดมาในโลกอยู่กันเกินเนี่ยนะครับสองคนอยู่กันเกิน3 วันย่อมมีความเห็นที่แตกต่าง แต่มันไม่ได้นำพาถึงความแตกแยก ดังนั้นเนี่ยนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่หยิบยก ใช้อธิบายความกันมาเป็นปีๆแล้วแต่ไม่ได้ทำอะไร นอกจากเชิญไปเล่าสู่กันฟัง หรือกระทบต่อแนวทางการรักษาความสงบเรียบร้อยหรืออาจไปกระทบต่อแนวทางการเดินตามรถแมพ ใครไปยุ่งกับรถแมพของพวกคุณนะ ถ้าถือตามรถแมพกันจริงๆก็ต้องเลือกตั้งเดือนตุลาเนี่ยนี่ที่ตุลานี้นะครับเดือนหน้าเนี่ย ที่พูดครั้งแรก ต่อมาก็เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปนะครับ เราประกาศชัดเจนกันมาตั้งแต่ต้น ว่า ไม่ได้มีเนี่ยนะครับ ภาระหน้าที่ที่จะต้องไปแย่งชิงอำนาจ และเข้าไปมีอำนาจเสียเองกับคณะคสช.แต่เราปรารถนาที่จะได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับคสช.อยากจะอยู่ไปเท่าไหร่ก็อยู่ไปครับ และอย่ามากลัวว่า ใครแสดงความคิดเห็นอะไร จะไปกระทบ กับคสช.คสช.ไม่ได้จิตใจอ่อนไหวถึงขนาดนั้นเลยครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ผมเองเนี่ยนะครับไปไปมามาเนี่ยนะครับ สำนวนไทยที่เรียกว่าหมาหัวเน่าเนี่ย จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ คือคณะกรรมาธิการยกร่างถ้าไปในทิศทางคว่ำเนี่ยนะครับ หมาหัวเน่าเนี่ยนะครับสำนวนไทยเนี่ย เพราะว่าตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานั้น ได้อธิบาย ได้รับใช้ ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง และก็นี่นะครับ เป็นหนังหน้าไฟ ให้ถูกเยาะเย้ยถากถางประณาม แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์คือการคว่ำ ถ้าเป็นไปในทิศทางคว่ำ ผมอยากจะดูน้ำหน้าเนี่ยนะครับ ว่าคณะกรรมาธิการยกร่าง ซึ่งดูฤกษ์ผานาทีกันมาเนี่ยนะครับ จะมีสีหน้ากันอย่างไร และถามจริงๆครับ ท่านเชื่อว่าสปช.คว่ำหรือรับกันโดยสุจริต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่คณะกรรมาธิการยกร่าง ได้พยายามทำหน้าที่ในการตอบสนอง ทุกสิ่งทุกอย่างคปป.นายกคนนอกสวแต่งตั้ง เยอะแยะไปหมดครับ พยายามเนี่ยนะครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรทำได้ทำให้หมด ไม่สนใจใครจะ ตีติงใครจะนินทาใครจะว่ากล่าว แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับความเลวร้ายทั้งปวงนั้น วันนี้มาอยู่ที่คณะกรรมาธิการยกร่าง นายวันชัยสอนสิริเนี่ยครับออกมาแถลงยืนยันว่า มีถึง150สปช.คว่ำร่าง รัฐธรรมนูญ พูดเสียงดังฟังชัด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทำไมเสียงฝ่ายคว่ำซึ่งเบาบางมาก ในอดีต จึงมาดังเอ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 า และก็ดังมากแบบม้วนเดียวจบ นี่ไงครับ สัจธรรมทางการเมือง ซึ่งเนี่ยนะครับ การคิดประโยชน์เพียงแค่เฉพาะหน้า ผลลัพธ์มันก็เป็นเช่นนี้ครับ นายบวรศักดิ์ อุวรรณโณเนี่ยนะครับถ้า จบลงด้วยภาพ ในการเขียนรัฐธรรมนูญปี 40 ประวัติศาสตร์ของ